สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้นะคะเราก็มาต่อกับวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีนะคะเราได้ไพ่อัศวินดาบใช่ไหมคะในไพ่อัศวินดาบถ้าเกิดน้องๆท่านใดนะคะเปิดได้ไพ่อัศวินดาบ โดยหลักๆแล้วถามบอกว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะมีแฟนนะคะในไพ่อัศวินดาบเนี่ยคือคนที่เปิดได้ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะต้องไปทำการตกลงกับตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยต้องการมีแฟนหรือไม่มีแฟนเป็นเพราะว่าในหน้าไพ่ใบนี้นะคะมันจะเป็นในลักษณะของหน้าไพ่การตัดสินใจนะคะว่าเราจะไปทิศทางใดดีนะคะในบางคนก็จะมีเหมือนกันว่ากำลังคิดว่าเอ๊ะจะโสดดีหรือว่าจะมีแฟนดีนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะคือลืมไปว่าก็ต้องบอกว่าเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะก็จะเป็นไพ่ชุด Rider Waite สำนักพิมพ์ US Game แล้วก็เป็นชุด Giant นะคะก็ประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาต่อถ้าในคนที่เปิดได้ไพ่ใบนี้นะคะอัศวินดาบในการแก้ไขปัญหาทีนี้ตะกี้พี่พูดไปแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่า กำลังตัดสินใจอยู่ทีนี้ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องการตัดสินใจล่ะ ก็ต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครถามว่าวิธีการแก้ไขปัญหารักได้ไพ่ยิปซีเปิดได้ไพ่อัศวินดาบโดยส่วนใหญ่นะคะมันจะมีคนเข้ามาจีบเอง แต่ทีนี้ปัญหาคืออะไรล่ะคือคนที่มาจีบเนี่ยเขาจะแรง แล้วก็เร็วแล้วแป๊บเดียวก็จะขอมีความสัมพันธ์เชิงเพศดังนั้นนะคะใครก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดได้ไพ่อัศวินดาบวิธีการแก้ไขปัญหาตรงที่ว่าทำให้เราเจอคนที่เป็นคนที่ใช่จริงๆเวลาได้ไพ่อัศวินดาบ อย่าเพิ่งรีบด่วนไปมีความสัมพันธ์ทางเพศ คือถ้าเขาฟอร์สมากๆกดดันมากๆว่าให้เราเป็นแฟนเขาโดยเร็วปุ๊บเนี่ยในหน้าไพ่อัศวินดาบจะเป็นแบบนั้นนะน้องๆเองก็อาจจะต้องแบบขอเวลาดูพฤติกรรมดูใจแล้วก็ในระยะเวลาประมาณเดือน2เดือนนี้ที่เขาจีบนะคะถ้าเขาฟอร์สขอเป็นแฟนเราก็ต้องขอดูไปนานๆนิดนึงเป็นเพราะไพ่อัศวินดาบเนี่ยในบรรดาไพ่ดาบทั้งหมดอัศวินดาบนี่ใจร้อนที่สุดนะคะแล้วก็มีอารมณ์ความคิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีก็จะแตกต่างจากไพ่ใบอื่นถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเดียแรงทั้งในเรื่องจีบแล้วก็แรงทั้งในเรื่องเลิกแล้วก็แรงทั้งในเรื่องของการแก้แค้นดังนั้นใครก็แล้วแต่นะคะที่ได้ไพ่อัศวินดาบเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าบางทีไม่ต้องขนขวายไปจีบเขาเขาก็มาจีบแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆบอกว่าได้ไพ่อัศวินดาบแล้วก็ไม่ได้มีใครมาจีบหนูด้วยหนูหมายถึงหนูต้องบุกไปจีบเขาหรือเปล่าคะมันก็หมายถึงว่า จะบุกไปจีบเขาก็ได้แต่ว่าอย่าบุกแรงเป็นเพราะว่าคนจะกลัวไพ่อัศวินดาบคือโดยส่วนใหญ่คนจะแบบลุยเข้าไปเลยดังนั้นก็คือหมายถึงแบบว่าห้ามลุยเข้าไปเลยใช้วิธีเป็นในลักษณะว่า ใช้กลยุทธ์ความเคยชินมากกว่าเหมือนกับให้เขาเคยชินว่าเรามาทักมาคุยกับเขาทุกวันเวลานี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเกิดความเคยชินอย่าแรงอย่าเร็วแล้วก็อย่ารีบกดดันเป็นแฟนมันจะทำให้คนเด้งหนีหายนะคะทีนี้ในคนเป็นแฟนกันแล้วล่ะแล้วได้ไพ่อัศวินดาบนะคะจะหมายถึงอะไรถ้าเกิดว่าเวลาเป็นแฟนกันแล้วได้ไพ่อัศวินดาบเนี่ยอย่าใจร้อน เป็นเพราะว่าตอนต้นได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นอารมณ์ในลักษณะตรงที่ว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าแบบจะซ้ายดีขวาดีจะคบต่อดีหรือจะเลิกดีเป็นเพราะว่ายิ่งในคนเป็นแฟนปุ๊บเนี่ยจะชัดเจนเป็นเพราะว่าเราเห็นนิสัยกันมาแล้วพักหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะคบต่อไปดีไหมหรือไม่คบต่อดังนั้นนะคะถ้าเกิดได้ไพ่อัศวินดาบ มันก็เป็นการบ่งบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรตามใจตัวเอง ทีนี้ถ้าเกิดวิธีการง้อเนี่ยสมมุติว่าทำผิดพลาดไปแล้ววิธีการง้อก็คือหมายถึงเราต้องตามใจเขาทุกกรณีแหละแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดได้ไพ่อัศวินดาบพี่ก็ถือว่าโดยส่วนใหญ่คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็จะง้อสำเร็จนะถามว่าทำไมถึงง้อสำเร็จก็เป็นเพราะว่าก็จะลุยง้อแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คบโดยส่วนใหญ่ก็จะง้อสำเร็จคือเรียกง่ายๆเวลาง้อปุ๊บเนี่ยให้รีบๆง้อซะแต่ง้อเนี่ยอย่าเอาแต่ใจตัวเองหมายถึงแบบฉันง้อแล้วทำไมเธอไม่ยอมตามใจแล้วอาละวาดแบบทำไมเธอไม่ยอมตามใจคือดีแล้วอาละวาดอันนี้ไม่ได้ก็คือเรียกง่ายๆง้อก็ต้องอดทนโดยส่วนใหญ่อัศวินดาบก็จะหมายถึงว่าเวลาเราง้อเนี่ยเราต้องสม่ำเสมอนิดนึงเราก็ต้องอดทนอย่าเหวี่ยงอย่าวีนและอย่าเผลอไปด่าคือในบางคนมีนะคะคือง้อเนี่ยแล้วแฟนยังไม่ยอมคืนดีสักทีก็กลายเป็นว่าส่งเมสเสจไปด่าก็เลยยิ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งบานปลายไปอีกดังนั้นเวลาได้ไพ่อัศวินดาบอดทนกับอารมณ์ตัวเองมากๆถ้าเกิดเราง้อแล้วคนรักยังไม่คืนดีอ่ะ คือใช้วิธีการดีๆพูดหวานๆนิดนึงนะคะน้องอย่าเพิ่งแรงอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะเล่นใหญ่รัชดาลัยเลยว่าประมาณแบบไม่คืนดีใช่ไหมด่าเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ก็ขุดขึ้นมาเลยว่าเขามีข้อเสียอะไรบ้างอันนี้แสดงว่าเราไม่อยากได้เขาคือกลับคืนกลับมานะคะจึงได้ด่าเขา และว่าง่ายๆสรุปเลยก็คือว่าเวลาได้ไพ่อัศวินดาบเวลาไปง้อแฟนอย่าใจร้อน แล้วก็ง้อให้ได้ผลต้องหวานๆง้อให้ได้ผลต้องมีความสม่ำเสมอแล้วก็ต้องขอโทษเป็นแล้วก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองผิดอะไรนะคะเราก็บอกว่าเราผิดเรื่องนั้นเราขอโทษอะไรอย่างเงี้ยพูดดีๆเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็กลับนะคะแต่ถ้าเกิดเหมือนกับว่าง้อแล้วเขายังไม่กลับเนี่ยเราก็ต้องง้อไปเรื่อยๆเราก็ต้องนึกนิดนึงเราทำอะไรให้เขาเข็ดหรือเปล่านะคะก่อนที่แบบเราจะแบบไม่กลับสักทีด่ามันซะเลยอะไรประเภทนี้ถ้าเป็นในประเภทนี้จะยิ่งไม่กลับนะคะถ้าอยากได้เขากลับมาจริงๆเราต้องถนอมน้ำใจเขาเป็นด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีสำหรับท่านที่ได้อัศวินดาบนะคะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการให้ความหมายไพ่นะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะถ้าเกิดไม่ต้องการให้พลาดก็กดกระดิ่งได้ด้วยก็ยิ่งดีค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมกันสวัสดีค่ะ